ทรัมป์ขึ้นภาษีถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะหันมาใช้สินค้า Made in Thailand กัน
Made in Thailand แดนดินไทยเรา
เมื่อวันที่ ห้า เมษายน คุณป้อมภาวุธได้โพสต์บน Facebook ว่ากำลังนำเสนอโครงการ Marketplace สัญชาติไทยที่สนับสนุนโดยรัฐ จริง ๆ แล้วในไทยเราเคยมีการพยายามทำ Marketplace หลายรอบนะครับ แต่ไม่เคยสำเร็จเลย ในรอบนี้คุณป้อมภาวุธได้มีไอเดียนำเสนอว่าให้ตั้งองค์กรกลางเพื่อบริหารโครงการ Marketplace นี้ โดยมีแผนจะสร้างรายได้ด้วยตัวเอง และเชื่อมโยงบริการต่างๆของภาครัฐเข้ามา ซึ่งอาจจะใช้เวลาสักพักกว่าจะเห็นรูปร่าง และในภาวะภาษีแบบนี้เราจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อให้มันลดผลกระทบให้ได้มากที่สุด แน่นอนครับ การใช้ของไทยที่ผลิตในไทย วัตถุดิบในประเทศเรา โดยวิศวกรคนไทย และคนไทยเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นั้นๆ หากย้อนไปในปี สองห้าสองเจ็ด เพลง Make in Thailand ของวงคาราบาวปลุกกระแสการใช้สินค้าของไทยได้มากพอสมควร คราวนี้ยากกว่านั้นนิดหน่อยครับ เพราะ Made in Thailand โดยใคร เพราะว่ามณฑลไถกัวของเรานั้นเป็นทางผ่านสินค้าหรือไม่ อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้ว และหลังจากนี้เราทุกคนต้องพึ่งพากันและกันมากขึ้น แพลตฟอร์มหรือสินค้าดีๆที่ผลิตในประเทศเราจะได้เติบโตไปด้วยกันได้ แม้กระทั่งในภาวะภาษีฟองสบู่ขนาดนี้ และการที่แพลตฟอร์มหรือสินค้ามีรายได้ และเป็นผลิตภัณฑ์ภายในประเทศ มันก็จะส่งเสริมเศรษฐกิจภายในประเทศเราด้วย และก่อนจากกันโปรดอย่าลืมเวลาจะซื้อสินค้าโปรดสังเกตว่า Made in Thailand โดยใครหรือเปล่านะ